สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับวันนี้ผมจะมาเสนอนะครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถ ATV เป็นรถที่ลุยในสนามในป่านะครับก็จะใช้รถ ATV เป็นหลักนะครับของเราที่นี่สอนการซ่อมบำรุงรถ ATV ด้วยอันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเรามีตั้งแต่ 125 cc 250 cc 350 cc ซึ่ง power สูงมากนะครับเราจะสอนเทคโน ระบบของการทำงานของมันแล้วก็เทคนิคการซ่อมบำรุง นะครับที่แผนกช่างยนต์ของเรานะครับถ้าท่านมาเรียนที่แผนกช่างยนต์ก็พบกับอาจารย์ชลอซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกซึ่งมีความเชี่ยวชาญหลายด้านมาก เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับขนาดน้องเปรี้ยวเป็นผู้หญิงยังขับรถ ATV ได้คล่องแคล่วนะครับเพราะฉะนั้น มาเรียนที่นี่ ท่านจะได้เรียนเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับแล้วก็ มีความเชี่ยวชาญของระบบและมีการเทคนิคการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วก็การซ่อมบำรุง ATV ด้วยฝากท่านผู้ปกครองนะครับที่มีลูกหลานจบม.3 ก็มาเรียนระดับปวชของเรานะครับถ้าจบม.6 แล้วก็หรือปวชก็มาเรียนระดับปวส แผนกช่างยนต์ของเราที่นี่จะสอนให้ลูกหลานเก่งเหมือนช่างที่เยอรมันครับฝากนะครับถ้าสนใจที่จะเรียนต่อก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีนะครับ เบอร์ 036 358 311 ถึง 4 เรา ยินดีต้อนรับลูกหลานของท่านและที่วิไลมีหอพักด้วยนะครับเราจะสร้างลูกหลานของท่านให้เก่งเหมือนช่างที่เยอรมันครับขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบพระคุณอย่างสูงครับ
นี้พร้อมไมตรีเลิศดีนักหนา